สวัสดีค่ะกันมาแล้วค่ะ สำหรับใครที่ต้องการปรึกษานะคะปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูกการเลี้ยงลูก ด้วยนมแม่นะคะหญิงตั้งครรภ์หลังคลอดนะคะก็มาปรึกษาพี่กันได้เลยค่ะวันนี้พี่กัน ไลฟ์ให้ความรู้ค่ะพี่กันนะคะอยู่คลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองนะคะ สวัสดีค่ะทาง TikTok นะคะสวัสดีทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะวันนี้ก็ มีประสบการณ์ค่ะการไปฉีดวัคซีน sinovac นะคะเข็มแรกมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะแล้วก็พร้อมกับคำแนะนำในการปฏิบัติตัวค่ะการเตรียมตัวก่อนไปเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะเผื่อว่าเดี๋ยวรอบต่อไปนะคะจะเป็นรอบของประชาชนโดยเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะวันนี้ระยองโรงพยาบาลระยองก็ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะ มิถุนาเนี่ยได้ข่าวว่าจะมีมาอีกล็อตหนึ่งที่ให้ประชาชนฉีดได้ก็วันนี้ก็เลย ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เล่าอาการแล้วก็บอกถึงการปฏิบัติตัวก่อนและหลังค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้างค่ะ เผื่อว่าเดี๋ยวคุณแม่คุณพ่อนะคะเตรียมไปฉีดล็อตหน้ากันค่ะ เนาะธนพรอ่ะบอกว่าไปฉีดมาแล้วเหมือนกันนะคะกำลังให้นมอยู่นะคะอ่านงานวิจัยและหาข้อมูลเยอะมากสรุปฉีดได้ปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาช่วยกันแชร์ข้อมูลแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับแม่ที่ให้นมนะคะ จริงๆแล้วก็มีคนถามพี่กันมาเรื่อยๆแหละว่าเออต้องฉีดได้ไหมอะไรยังไงนะคะคือจะบอกว่า แม่ให้นมคือฉีดได้แน่นอนนะคะทางกรมควบคุมโรคนะคะก็ออกมายืนยันแล้วว่าแม่ให้นมสามารถฉีดได้ในตัว sinovac เนี่ยปลอดภัยแน่นอนเพราะมันเป็นวัคซีนเชื้อตายนะคะไม่มีผลอะไรต่อลูกฉีดแล้วไม่ต้องงดนมแม่ฉีดแล้วสามารถกลับให้นมแม่ได้ปกติไม่ต้องปั๊มทิ้งเด็ดขาดนะคะห้ามห้ามปั๊มทิ้งเนาะ ใครมีประสบการณ์นะคะต้องการแชร์อะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์ได้เลยใต้โพสต์นี้นะคะก็จะยิ่งดีเพราะวันนี้พี่แกนก็คือเหมือนมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองมากกว่าที่จะแบบ ไม่ได้แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ก็คืออยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆคือจริงๆแล้ว ของโรงพยาบาลระยองเนี่ย บุคลากรทางการแพทย์ฉีดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ พี่แกนก็เป็นคนกลัวมากบอกเลยก็คือเป็นคนกลัวแล้วก็แบบจะฉีดดีหรือเปล่านะวัคซีน sinovac เนาะภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนฉีด คือด้วยความที่วันก่อนที่ฉีดรอบแรก ระยองก็มีเหมือนเป็นที่ข่าวออกค่ะสำหรับ side effect หก หกคนนะคะที่มีข่าวตอนนั้นพี่เกมก็ยิ่งอุ้ย ไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสรุปแล้วพี่ก็เลยไม่ได้ฉีดไปรอบแรกนะคะพอรอบที่สอง รอบที่สองที่เปิดโอกาสให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยพี่เกมรู้สึกว่าเอาน่ะฉีด ยังไม่พอพอตัดสินใจจะฉีดแล้วนะคะก็มีการสอบสอบสวนโรคออกมารายละเอียดของเคสหกเคสที่แม่เห็นข่าวในทีวีเช้าเนี้ยที่เรื่องของเคสที่ฉีดวัคซีนและเป็นอัมพฤกษ์ของโรงพยาบาลระยองอ่ะ พี่ก็ไปอ่านรายละเอียดเคสอ้าว ตายแล้วมีประจำเดือนด้วยเพิ่งพี่กำลังมีประจำเดือนอยู่วันที่สองเหมือนกับเคสเลยเอาไงดีจะฉีดหรือไม่ฉีดแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจฉีดไปแล้วแล้วก็ฉีดไปแล้วเมื่อเช้าแปดโมงเช้าวันนี้ก็เลยจะมาแชร์อาการเนาะ คือก่อนฉีดอะค่ะด้วยความที่เราวิตกกังวลเอาจริงก็เกือบจะนอนไม่หลับพอไปถึงปุ๊บนะคะตอนเช้าก็ ตอนเช้าก็ไปถึงเนี่ยวัดความดันขึ้นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบกว่าๆนะคะ ซึ่งไม่เคยเป็นคนความดันสูงเลยไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะคะ แบบมันเป็นกังวลอยู่ภายในนะคะแล้วหลายคนเป็นเหมือนพี่กันคือไปถึงณจุดนั้นจะความดันขึ้น อ่าแต่เขาใช้เกณฑ์ร้อยแปดสิบที่จะไม่ให้ฉีดเนาะถ้าประมาณร้อยห้าสิบเนี่ยเขาให้ฉีดได้โอเคพี่ก็ผ่านเข้ารอบสามารถฉีดได้ค่ะ นะคะการมีประจำเดือนไม่ได้ทำให้เราห้ามฉีดวัคซีนเด็ดขาดแต่เป็นแค่คำแนะนำให้เราสังเกตอาการค่ะอ่าดังนั้นก็ฉีดได้แพ้อาหารทะเลพี่พี่แพ้แพ้หอยปักเป็ดชนิดแบบว่า แน่นหายใจไม่ออกต้องไปฉีดยาอันนั้นน่ะพี่เป็นก็ สามารถฉีดได้แค่เอ่อพี่คุณพยาบาลเขาจะโน้ตไว้แล้วก็ติดป้ายไฮลิสไว้ว่าเราเป็นแพ้อาหารนะคะแบบนี้ก็ถือว่าฉีดได้อ่าใครมีประวัติอย่างพี่กันเนี่ยก็คือฉีดได้นะไม่ต้องกังวลนะคะพอไปถึงก็ฉีดเสร็จเขาจะให้นั่ง นั่งสังเกตอาการสามสิบนาทีค่ะอ่ะ นั่งสังเกตอาการสามสิบนาทีแล้วก็ดูระหว่างนั่งสังเกตอาการนี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ นั่งสำรวจตัวเองเนาะโอ้จิตตกมากนั่งอ่ะคนข้างๆเริ่มมี heart rate ขึ้นและอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึก สามสิบนาทีพอโล่งพอผ่านสิบนาทีไปเนี่ยโล่งคือใจสั่นเนี่ยเป็นตั้งแต่ก่อนฉีดเพราะว่ากลัว <laughs> แต่พอพอแต่ว่าพี่ที่เขามีอาการใจสั่นนะเขาขออนุญาตพี่เขาเล่าให้ฟังนะคะขออนุญาตพี่นะคะคือเขาจะบอกว่าหลังฉีดไปห้านาทีอาการของพี่เนี่ยคือเขาบอกว่าแบบใจสั่นแบบ รู้เลยว่าเป็นการเต้นผิดปกติไม่ใช่ใจสั่นแบบตื่นเต้นเหมือนพี่การหรือว่าตื่นเต้นเวลาจะไป present หน้าห้องอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่เป็นใจสั่นแบบว่า แบบรู้เลยอ่ะรู้เลยว่าผิดปกติอ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนจะเป็นลมเนาะแล้วก็ความดันพี่เขาก็ขึ้นที่ร้อยแปดสิบ ชีพจรก็ร้อยสามสิบกว่าสรุปก็นอนพัก หนึ่งชั่วโมงไม่ถึงนะประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ดีขึ้นอันนี้กลับบ้านเกตวันนี้ที่พี่ที่พี่ที่ไปฉีดด้วยกันกันนะคะส่วนพี่กันน่ะก็มีปวดแขนปวดแขนแล้วก็มีมึนศีรษะค่ะ มึนศีรษะแบบมึนๆตึ๊บๆตรงนี้ค่ะแต่ความดันไม่ขึ้นความดันต่ำกว่าตอนก่อนฉีดนะเพราะพอความดันไม่ไม่ขึ้นนะคะอันอันนี้น้องก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะแล้วก็เราควรจะต้องสังเกตอาการต่อไปประมาณ สองถึงสาม วันหลังจากฉีดยานะคะทีนี้ จริงๆแล้วอะด้วยความที่พี่กันก่อนอันนี้ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยเพราะไม่คิดจะฉีดวัคซีนวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้นะคะ มันต้องมีการเตรียมตัวนะเออไม่ใช่เอาจริงๆควรพักผ่อนให้เพียงพอก่อนไปฉีด เพราะว่าถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยเราเวียนหัวเพลียอ่อนเพลียเดี๋ยวพอไปถึงจุดนั้นร่วมกับอาการตื่นเต้นพอเราเกิดอาการอะไรขึ้นมันจะสังเกตได้ไม่ชัดพี่แกแนะนำว่าให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คือพักให้เพียงพออย่านอนดึกนะคะแล้วก็คำแนะนำนะคะจากคู่มืออันนี้ที่พี่กันได้มาเขาบอกว่า ในการไปฉีดเนาะวันนี้พี่กันฉีดซิโนแวคนะคะ คำแนะนำคือก่อนไปฉีดนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ให้เรากินพวกยาแก้แพ้ ยาแก้ปวดยาลดไข้ก่อนไปฉีดนะคะเพราะว่าจะจะมีผลต่อเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือว่าประสิทธิภาพของวัคซีนนั่นเองค่ะดังนั้นก็หลีกเลี่ยงการกินยากลุ่มนี้ไปก่อนนะคะในคำแนะนำสำหรับการก่อนก่อนฉีดวัคซีนนะคะหากมีโรคประจำตัวกินยาอะไรประจำนั่นต้องแจ้งให้หมดแพ้อาหารอะไรต้องแจ้งให้หมดซึ่งตอนนี้พี่แกไม่พี่พยาบาลไม่ได้ถามแต่รีบแจ้งเลยว่าเป็นประจำเดือนต้องรีบบอกไปด้วยเป็นข้อมูลนะคะเพราะว่าสืบเนื่องจากหกเคสที่โรงพยาบาลระยองเนี่ยเป็นประจำเดือนสองรายเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่แบบเออแจ้งไปแจ้งพี่พยาบาลที่จะมีจุดคัดกรองประวัติให้เราแจ้งข้อมูลให้หมดนะคะ ทีนี้พอหลังจากฉีดเขาให้เราอยู่ที่ตรงจุดนั้นนะสามสิบนาทีนะคะอาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นอาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นปวดบริเวณที่ฉีดเอ่อพี่กันเป็นนะคะ ปวดบวมแดงคันบางคนมีผื่นขึ้นได้หลังจากฉีดวัคซีน ซิโนแวคนะคะทีนี้ถ้ากลับไปบ้านต้องสังเกตเองต่อนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยคืออาการไข้มีบางบางบางท่านกลับมามีไข้มีนะคะที่ที่โรงพยาบาลที่มีที่ว่าไข้ขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนอืมทีนี้ถ้าอาการเล็กๆน้อยๆปวดอะไรเงี้ยกินยาพาราได้แต่ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงนะคะ คือผื่นขึ้นทั้งตัวหน้าบวมหายใจไม่สะดวก ใจสั่นนะคะวิงเวียนศีรษะอ่อนแรงอันนี้คือต้องโทรหนึ่งหกหกเก้าหรือว่ามาโรงพยาบาลเลยไม่ต้องรอสังเกตอาการใดๆทั้งสิ้นสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะวันนี้เอามาฝากเนาะ แล้วทีนี้ด้วยความที่กรณี ของโรงพยาบาลระยองที่มีเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องให้คุณคนที่ไปฉีดแล้วสังเกตคืออ่ะให้ลองดูซิยกแขนขึ้นไหมยกขาขึ้นไหมทั้งสองข้างดูว่ามีแขนขาอ่อนแรงหรือเปล่านะถ้ามีก็รีบมาโรงพยาบาลอย่างของโรงพยาบาลระยองเนี่ยทุกท่านปลอดภัยแล้วก็แอดมิทแค่ สองสาม วันหนึ่งวันสองวันสองวันนะคะเพราะว่าได้รับการรักษาอย่าง รวดเร็วและทันท่วงทีค่ะ อันนี้ อันนี้เลยสำคัญมากนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของ เอ่อสโตรกในเคสหกเคสที่ของโรงพยาบาลระยองเนี่ยพี่บอกเลยว่าชื่นต้องชื่นชมโรงพยาบาลระยองด้วยคือทีมพร้อมมากแล้ววันนี้ที่ไปจัดฉีดที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะคะ อืมสถานที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะแต่ว่าทางทีมของโรงพยาบาลทำดีมากแล้วก็มีทีมช่วยเหลือคือสิ่งสำคัญเลยตอนไปฉีดวัคซีนน่ะพี่มองก่อนเลยนะอันนี้สมมติว่าพี่เป็นคนทั่วไปจริงๆก็คือพี่เนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยมีรถ ambulance มารอรับไหมมีเวชกิจฉุกเฉินหรือว่าเจ้าที่ อี อาร์ ไหมสมมติว่าเราเป็นอะไรไปเกิดแพ้วัคซีนรุนแรงนะคะเราเรามีคนช่วยไหมอะไรแบบเนี้ยมีรถพาเราไปโรงพยาบาลหรือเปล่าสิ่งที่พี่กลัวตอนแรกนะคะไปฉีดที่ห้างสรรพสินค้าเนาะวันนี้โรงพยาบาลระยองเนาะปรากฏว่ามีพร้อมแถมยังมี หมอคุณหมอดมยาพยาบาลดมยานะคะซึ่งเป็นทีมเชี่ยวชาญเรื่องของการฟื้นคืนชีพเนาะสังเกตอาการต่างๆผิดปกติต่างๆเนี่ย พร้อมมีกั้นโซนนะคะของของเซ็นทรัลที่โรงพยาบาลระยองไปจัดฉีดนะคะมีกั้นโซนสำหรับโซนปฐมพยาบาลใครความดันขึ้นใจสั่นมีเตียงนอนพักแล้วก็สังเกตอาการอืมเนาะเนี่ยคือคืออันนี้ที่พี่ไปฉีดแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมันมันดีนะคะถ้าใครเป็นกลุ่มเสี่ยง รอบหน้าวัคซีนมานะคะลงทะเบียนไปไปฉีดกันได้เลย อืมนะคะสังเกตอาการเอานะคะ ทีนี้ แม่ให้นมฉีดได้ไหมมีคนถามมานะคะแม่ให้นมฉีดได้ไหม แม่ให้นมนะคะคือกรมควบคุมโรคบอกแล้วว่าแม่ให้นมสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้เลยไม่ต้องงดนมแม่ไม่ต้องปั๊มนมทิ้งให้ได้ตามปกติเพราะเป็นเชื้อตายนะคะไม่มีอันตรายและไม่ไหลไม่ไปทำอันตรายต่อลูกที่กินนมแม่โอเคไหมการตอนแรกพี่แกนก็ไม่ค่อยอยากฉีดแต่ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเป็นบุคลากรทางการแพทย์สุดท้ายพี่แกนก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจฉีดในวันนี้ค่ะ โอเคเนาะเรื่องของโควิดมีคำถามแล้วก็ถามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับระยองที่วันนี้ไปฉีดที่เซ็นทรัลนะคะส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาทีถึงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะคะดูเพราะว่าเราต้องดูอาการด้วยแล้วก็เข้าสู่ระบบลงทะเบียนอะไรเงี้ยคือ รวดเร็วทันใจนะคะส่วนใหญ่คนก็จะชื่นชมเนาะก็ต้องดีใจแทนโรงพยาบาลระยองพี่เนาะที่แบบว่าเออจัดแล้วแบบเป็นการจัดนอกสถานที่ครั้งแรกแล้วก็เป็นการจัดบริการให้กับประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่พันกว่าคนถือว่าโอเคเลยนะคะ ใครที่ถ้ามีวัคซีนถ้าใครยังมีโอกาสได้ลงชื่อวัคซีนอยู่จังหวัดต่างๆนะคะก็ลองพิจารณากันดูนะคะ โอเคหมดเวลาแล้วบ่ายโมงสิบสองนาทีนะคะพี่แกนตั้งใจว่าจะไลฟ์สักบ่ายโมงสิบนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะวันนี้พี่แกนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ